สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านแฝดนะคะ โครงการชวนชมพาร์คสามค่ะ ตั้งอยู่ที่ไทรน้อยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ สี่สิบจุดแปด ตารางวานะคะ ค่ะ พามาชมรอบบ้านก่อนนะคะ บ้านแต่งไว้ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้นะคะ มีพื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ มีแต่งพื้นที่พักผ่อนไว้นะคะ เย็นๆมาก็เดินมารอบตัวบ้านได้นะคะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
ฟังก์ชันบ้านจะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ปัจจุบันยังมีผู้อาศัยอยู่นะคะ ก็บ้านก็จะดูแน่นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพยังใหม่มากนะคะ เจ้าของรักษาสภาพไว้อย่างดีเลยค่ะ รักษาความสะอาดอย่างดีนะคะ จัดบ้านเป็นสัดส่วนนะคะ โอเคค่ะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับหลังนี้
หลังนี้ราคาดีมากค่ะ ราคา สองจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็ สามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็สองที่จอดรถนะคะ ด้านหน้าจอดรถได้สองคันค่ะ นี่เราพามาดูด้านข้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นแทน ค่ะ ก็คือมีพื้นที่ด้านหลังเดินรอบบ้านได้นะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แถมเครื่องปรับอากาศสองเครื่องนะคะ แล้วก็ผ้าม่านทั้งหลัง เดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนกันนะคะ ห้องนอนด้านบนนะคะ จะมีสามห้องนอนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเจ้าของทำเป็นสองห้องนอน แล้วก็อีกห้องหนึ่งทำเป็นห้องพระนะคะ วัสดุก็ใช้วัสดุอย่างดีนะคะ พาไปดูห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นห้องนอนด้านหน้าโครงการนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ติดถนนซึ่งห้องนี้ก็แถมเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ เนื่องจากเป็นบ้านแฝดก็จะมี การกั้นนะคะ บ้านที่ติดกันนะคะ ก็จะทำให้ มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ระเบียงก็ค่อนข้างกว้างนะคะ รับลมได้ดีนะคะ ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ภายนอกก็ค่อนข้างเงียบสงบนะคะเอามาดูห้องนอน ที่สองกันนะคะ ห้องนอนที่สองก็จะเป็นห้องนอนไซส์เล็กลงนะคะ สามารถวางเตียงนะคะ ขนาด สามจุดห้า ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าวางได้ก็ไม่อึดอัด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพระนะคะ ห้องพระเราไม่ได้พาเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ใช้แชร์ร่วมกันอยู่ด้านบนนะคะ ก็ผนังก็เลือกเป็นสีไม้นะคะ ดูสบายตานะคะ แล้วก็ ทำส่วนแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ สวยงาม ราคาดีมากๆค่ะ ราคาพิเศษนะคะ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หมู่บ้านชวนชมพาร์คสามค่ะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงที่นี่นะคะ ก็คือตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ค่ะ แล้วก็ใกล้กับบิ๊กซีไทรน้อยนะคะ การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ